สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับผม
ผลฮอร์โมนของหนูเป็นไงบ้างคะ
มาเดี๋ยวหมออ่านให้ฟัง ค่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยอยู่ในระดับปกติ ส่วนค่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยก็ดูดีนะครับ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวรับยาเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง แล้วก็ยากดฮอร์โมนเพศชายเนี่ยไปทานอีกสักระยะหนึ่งก็พร้อมผ่าตัดแปลงเพศได้แล้วครับ
อ้อพี่หมอพอดีหนูอยากเมาส์อะค่ะอืมไม่รู้เป็นไรช่วงเนี้ยแฟนหนูอะเขาติดหนูมากเลยอะค่ะ
เอาแฟนติดก็ดีแล้วนี่ไม่ดีเหรอ
อืมมันก็ดีนะคะหนูรู้สึกว่าช่วงเนี้ยหนูกับเขาอะรักกันมากด้วยค่ะ
แล้วเราทำไมติดเขามากขึ้นล่ะ
ผมว่าเขาน่ารักครับ ผิวนุ่มละมุน ผมติดเขาเหมือนที่เขาพูดเลยครับหมอ ผมชอบครับ ช่วงนี้ผมขาดเขาไม่ได้เลยครับหมอ
ดูสิคะพี่หมออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวยใช่ไหมคะอุ๊ย
จะไม่สวยได้ไงก็เทคฮอร์โมนดีขนาดเนี้ยมาตรวจก็มาตรวจตามนัดค่าตับไตก็อยู่ในเกณฑ์ปกติหมดมันก็เลยออกมาดูละมุนแล้วก็สวยขนาดนี้ไง
แหมพี่หมอฉีดยาหนูหนึ่ง
อ่ะนี่หมอก็เพิ่งนึกขึ้นได้เนาะพอดีเพื่อนหมอที่เป็นพยาบาลอ่ะที่เขาทำงานอยู่คลินิกชุมชนสีลมแถวแถวอนุสาวรีย์อ่ะเขาฝากมาประชาสัมพันธ์งานวิจัยเผื่อเราสนใจอยากเป็นอาสาสมัคร
อืมมันเป็นยังไงเหรอคะพี่หมอ
นี่เลยลองเอาไปอ่านดูนะคือวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาจะหาคำตอบว่าฮอร์โมนที่สาวสอง take เนี่ยมันจะส่งผลต่อภูมิคุ้มกันที่ก้นหรือเปล่าแล้วมันจะมีผลต่อการเพิ่มหรือลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี ไหมถ้าได้ข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยอ่ะอืม
ก็น่าสนใจนะ